ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
เปิดโลกการศึกษา สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบไหม
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ได้ดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียว ซึ่งผลจากการดำเนินโครงการดังกล่าว ส่งผลให้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับโดย UI Green Metrics World University Ranking ให้เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวโลกอันดับที่ 1 กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏในปี 2019 และ 2020 อันดับที่ 15 ของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ และอันดับที่ 196 ของมหาวิทยาลัยทั่วโลก ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนา 6 ด้าน ประกอบด้วย ด้านการจัดการของเสีย ด้านการจัดการน้ำ ด้านการจัดการพลังงานและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ด้านการวางระบบโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่ง และด้านการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi กล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ให้ความสำคัญกับการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว มีการสนับสนุนให้คณะ สำนักและสถาบันต่างๆในมหาวิทยาลัยดำเนินการตามนโยบาย เพื่อลดมลพิษและลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้น มีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการรับส่งข้อมูล เพิ่มความสะดวกและลดการใช้กระดาษ ตลอดจนลดการสร้างขยะด้วยแนวคิด 3R คือ Reduce ลดการใช้ Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่
ครับในส่วนของนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Green University World Ranking ซึ่งเราเตรียมการมา 3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ 2 ปีที่ผ่านมาเราก็สามารถพัฒนามหาวิทยาลัยเข้าสู่ World Ranking ได้ เป็นอันดับหนึ่งของราชภัฏตั้งแต่ปี 2019 2020 นะครับ เราก็รักษา อันดับของเราได้อยู่ ในขณะเดียวกันอันดับระดับประเทศ 10 กว่าของประเทศ ในทิศทางต่อไปของมหาวิทยาลัยนะครับ เราได้พูดคุยกันในทีมบริหารกับคณาจารย์เราแล้วว่า การพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัย การพัฒนาที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าที่จะเป็นเรื่องของ Green Library Green Office อันนี้เราก็พัฒนาของเราแล้วก็ส่งขึ้นแข่งขันในระดับต่างๆ เพื่อระดมความคิดของครูบาอาจารย์ของนักศึกษาของเรา สิ่งต่อมาคือ Green University นะครับทั้ง 6 ประการ โดยเฉพาะเรื่อง Transportation ภายในมหาวิทยาลัย ตอนนี้เราก็สามารถพัฒนาใช้รถไฟฟ้านะครับวิ่งรับส่ง แล้วเรากำลังขออนุญาตจากสภาเพื่อเพิ่มจำนวนปริมาณรถไฟฟ้าให้กับนักศึกษาของเรา การแบ่งโซนในพื้นที่ของเรานะก็ทำผังแม่บทเหมือนกันในการจัดพื้นที่ที่เป็น บรรยากาศให้มันร่มรื่นนะครับ ไม่ว่าเรื่องส่วนที่เป็นต้นไม้ ส่วนที่เป็นอาคาร ส่วนที่เป็นออกกำลังกาย ส่วนที่พักผ่อนอาศัย ในส่วนต่างๆ สิ่งที่เรากำลังทำและกำลังจะทำต่อไป ตอนนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นะครับทำ MOU ร่วมกับไฟฟ้าภูมิภาคที่จะพัฒนาระบบ ประหยัดพลังงานทั้งหลายนะครับประเด็นที่ 1 เราจะทำ solar roof ประเด็นที่ 2 ครับ เราจะพัฒนาเรื่องของแอร์เก่าทั้งหมดที่ตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปนะครับ ปรับเปลี่ยนทั้งหมดหลอดฟลูออเรสเซนต์ทั้งหลายทั้งหมดของมหาวิทยาลัยเองนะครับ ใช้หลอดประหยัดพลังงานทั้งหมด ประเด็นที่ 2 ครับ ตอนนี้เราพัฒนาสำนักวิทยาบริการหรือว่าห้องสมุดนะครับ เราต่อไปเราจะพัฒนาเป็น digital library และตอนนี้ส่วนที่เราได้รับรางวัลไปแล้วนะครับ คือด้าน Green Library Green Office กับหน่วยงานต่างๆนะครับ ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะสำนักวิทยาบริการเราส่งทั้งสองรางวัล และกับหน่วยคณะต่างๆ ของออฟฟิศคณะต่างๆ เราก็จัดประกวดแข่งขันนะครับเพื่อพัฒนาในการที่เข้าสู่ Green Office ของประเทศไทยในอนาคตข้างหน้าครับ และสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็ได้ความร่วมมือจากสภามหาวิทยาลัย ซึ่งเห็นว่า Green University World Ranking เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับมหาวิทยาลัยที่จะพัฒนาต่อไปครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi จะมุ่งพัฒนาพันธกิจด้านต่างๆ ทั้งในด้านวิชาการ วิชาชีพ ด้านสิ่งแวดล้อม และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ภายในมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการยกระดับและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของนักศึกษาและบุคลากร ให้เป็นต้นแบบการพัฒนาองค์กรที่เป็นเลิศ ในระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไป
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์